นามาสเตค่ะทุกคน จากกระแสคังคุไบนะคะ เราก็มีเทพเจ้าตรงนี้หนึ่งคน ใช่ไหมลูก วันนี้ก็จะมาทำคลิปที่มีเพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามาถามนะคะว่าเวลาที่เราขายอาหาร เดลิเวอรี่ ได้นะคะ ผ่านแอปนั้นแอปนี้นะ แต่ละแอปนะคะเขาจ่ายเงินให้เราหรือโอนเงินให้เรายังไง หรือเราต้องเก็บเงินจากไรเดอร์ยังไงหรือเปล่านะคะ ทุกแอปเนี่ยเขาพยายามให้ร้านค้านะคะ ไม่ต้องเก็บเงินสดจากลูกค้านะ ก็คือเวลาที่ไรเดอร์มาถึงร้านเราปุ๊บนะคะ เขาจะรับอาหารไปจากเราใช่ไหมคะ แต่ว่าเขาจะไปเก็บเงินทอนเงินอะไรต่างๆจากลูกค้าเป็นเรื่องของเขานะคะ เราก็คือเป็นเงินที่เหมือนอยู่ในโลกเสมือนนะคะ เป็นเงินอยู่ในระบบเรียกว่า e-wallet หรือ e-payment ทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือเป็นเงินอิเล็กทรอนิกส์อะเหมือนเรามีเงินอยู่ในบัญชีธนาคารอยู่ตลอดเวลานะคะ ไม่ต้องแบบรับเงินจากมือหรือว่ารับส่งหรือทอนเงินด้วยตัวเองนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นความสะดวกแล้วก็รวดเร็วนะ ในวันที่เราอยู่คนเดียวก็คือตรงนี้ถ้ามีเรื่องนี้เข้ามาอีก เราน่าจะปวดหัวมากเลยนะคะ ก็ผ่านตรงนี้ไปเลยนะ เนาะเพื่อนๆก็น่าจะพอทราบจากการดูคลิปก่อนๆหรือว่าทราบอยู่แล้วใช่ไหมคะว่ามันจะมีการหักค่าเปอร์เซ็นต์ จี พี หรือ gross profit นะคะ ก็คือเหมือนกับเป็นค่าบริการของแพลตฟอร์มต่างๆ ที่เขาต้องเอาไปจ่ายเป็นค่าไรเดอร์ค่าพนักงานของเขาค่าระบบอะไรนู่นนั่นนี่เนาะเขาก็จะมีการเก็บแตกต่างกันในแต่ละแอปนะคะ ซึ่งเราเคยทำคลิปไปแล้วเนาะจะมีการหักอีกส่วนหนึ่งก็คือบางแอปที่เรามีการซื้อโฆษณานะคะ ตรงนั้นก็จะถูกหักออกไปอีกเนาะหรือว่าเวลาที่เราสร้างโปรโมชั่นนะคะ เราลดแบบ สามเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะโดนหักออกไปเนาะ
จะลองยกตัวอย่างสำหรับคนที่อาจจะยังไม่เคยเปิดร้านนะคะ ให้เห็นภาพแบบนี้เนาะ สมมุติว่าเราขายอาหารตามราคาที่แสดงในแอปได้ หนึ่งพัน บาทนะคะ แต่ละแอปเนี่ยเขาจะมีการเก็บค่า จี พี ที่แตกต่างกันในแต่ละแอปนะคะ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเขาจะเก็บอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับการต่อรองตอนที่เราจะเซ็นสัญญานะ แล้วก็เงื่อนไขในแต่ละแอปนะคะ ซึ่งเราเคยทำรายละเอียดไว้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วเนาะ สมมุติว่าเราขายได้ หนึ่งพัน บาท เราจะถูกหักออกไป สามสิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคิดเป็น สามร้อยยี่สิบเอ็ด บาทนะคะ เพราะฉะนั้นเงินที่จะโอนเข้ามาในบัญชีของเรานะคะ เราจะได้แค่ หกร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทเนาะ และถ้าเรายังมีค่าใช้จ่ายอื่นๆอีกนะคะ เช่นเราซื้อโฆษณานะ บางแอปเขาก็จะมีขั้นต่ำการเปิดโฆษณาหนึ่งครั้งนะคะ เช่น แปดสิบ บาท เราก็จะเหลือรายรับที่เขาจะโอนเข้ามาจริงๆนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจาก หนึ่งพัน บาทเนาะ อย่างนี้นะคะ คนที่ยังไม่เคยเปิดร้านเนาะ ก็อาจจะเริ่มเห็นภาพแล้วว่าทำไมร้านที่ขายบน Delivery Platform ถึงต้องขายอาหารที่ราคาค่อนข้างสูงนะคะ เพราะว่ารายรับที่ได้กลับมาจริงๆไม่ได้เยอะนะคะ
ทีนี้เงินที่เราได้รายรับมาหลังจากถูกหักทั้งหมดไปแล้วนะคะ มันก็จะโอนเข้ามาในบัญชีของเราเนาะ ซึ่งแต่ละแอปเนี่ยเขาจะโอนให้ไม่พร้อมกันมีเงื่อนไขต่างกันนะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะ เพราะว่าหลายๆคนเนาะที่ยังไม่ได้เริ่มสมัครจะได้เลือกแอปในการสมัคร แล้วก็สามารถบริหารจัดการชีวิตของเราได้นะคะ ทีนี้เรามาเริ่มไล่กันในแต่ละแอปดีกว่านะคะก็แอปแรกนะ ก็จะเป็นแอปที่โอนไวที่สุดนะคะ ก็คือ Robinhood เนาะที่มีดราม่าอยู่ตอนนี้นะคะ ว่าขึ้นค่าส่งมา ยี่สิบ บาท แล้วก็คือเงียบสงัดทั้งอำเภอนะคะจริงๆร้านอาหารที่แบบอร่อยจริงๆนะ ลูกค้าชอบจริงๆนะ ยี่สิบ บาทก็ยอมจ่ายนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลไปนะ ขอเป็นกำลังใจให้ร้านค้าทุกร้านเลยนะคะ รายรับที่เราจะได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ จะถูกโอนเข้ามาภายในบัญชีของเราที่เราเปิดสมัครไปกับแพลตฟอร์ม Robinhood นะคะ ภายในเวลาแค่ หนึ่ง ชั่วโมงเองนะคะ เป็นแอปที่โอนไวที่สุดนะ ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงหลังจากที่ลูกค้าได้รับอาหารหรือเครื่องดื่ม ส่งถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับแอปที่สองนะคะ ก็คือ Wongnai Lineman หรือ Lineman เฉยๆนั่นแหละนะคะ ที่ทุกคนก็ใช้กันนะ กรณีที่เราเข้าร่วม จี พี ลูกค้าก็จะชำระผ่าน e-payment ใช่ไหมคะ ร้านเนี่ยจะได้รับเงินภายในวันทำการถัดไปนะคะ หรือภาษาทางการเงินเราเรียกว่า T บวกหนึ่งนะคะ ก็คือ today บวกไปอีกหนึ่งวันนะคะ ก็คือสมมุติว่าวันนี้เราขายหมูปิ้งไปตอน ห้าทุ่มห้าสิบเก้านาที ชืบนะคะ เขาก็จะตัดเส้นแบ่งชืบ ที่จำนวนเงิน ห้าร้อยหนึ่ง บาทนะคะ สมมุตินะ เราขายได้ ห้าร้อยหนึ่ง บาทนะ ทั้งวันนะคะ เงิน ห้าร้อยหนึ่ง บาทเนี่ย ก็คือต้องหักค่า จี พี ออกไปหมดแล้วนะคะ ค่าบริการต่างๆ ค่าโฆษณานะหักไปแล้วนะ เหลือ ห้าร้อยหนึ่ง บาท มันจะเข้าบัญชีของเราปุ๊บนะคะ ภายในบวกหนึ่งก็คือภายในวันถัดไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของวันถัดไปนะคะ แต่โดยส่วนใหญ่ Lineman เท่าที่เราใช้มานะคะ เงินจะไปเข้าที่ประมาณ เจ็ดโมงนิดๆนะคะ ไม่เกิน แปดโมงนะ ประมาณนี้นะคะ โดยปกตินะ แต่ว่ามันก็จะมีวันที่ไม่ปกตินะคะ ก็จะเข้าประมาณช่วงเย็นน่ะ หกโมงนะคะ เป็นบางวันแบบนานๆทีนะ จะเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะ เขาจะมีรายละเอียดนิดนึงนะคะ ก็คือว่ายอดเงินที่จะโอนให้เราเนี่ยมีขั้นต่ำในการโอนด้วยนะ อย่างน้อยคุณต้องขายแล้วก็หักทุกอย่างแล้วเนี่ยได้มากกว่าหรือเท่ากับ ห้าร้อย บาทนะคะ ถึงจะได้เงินเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางร้านที่แบบทุนน้อยจริงๆนะ ที่แบบว่าต้องเอาเงินของวันเนี้ยไปซื้อของสำหรับขายวันพรุ่งนี้นะคะ อันนี้ต้องบริหารจัดการดีๆ อาจจะต้องมีเงินสดสำรอง
เราจะขอยกตัวอย่างเป็นรูปภาพนะคะ อันนี้ได้มาจากกลุ่มของร้านอาหารนะ ขอบคุณทางร้านอาหารด้วยนะคะ แต่จะขออนุญาตลบชื่อร้านออกนะ จะให้ลูกค้าแล้วก็คนที่ยังไม่เคยเปิดนะคะ เข้าใจมุมของร้านค้าด้วยเนาะ ว่า เนี่ยนะคะ สมมุติว่าเวลา ห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีแล้วนะ เราได้ยอดเงินเท่านี้นะคะ คือมันไม่ถึง ห้าร้อย บาท แม้ว่าจะเป็นจุดทศนิยมนะคะ เราก็จะไม่ได้เงินนะคะ ภายในวันพรุ่งนี้นะ เราก็จะต้องรอให้มันครบ ห้าร้อย บาทของวันถัดไปนะคะ
ส่วนถ้าถามว่าอ้าวแล้วถ้าเราขายไม่ได้เลยลองเปิดร้านแล้วขายไม่ได้เลยแล้วจะได้เงินเมื่อไหร่อ่ะมันไม่ถึงห้าร้อยบาทนะคะเก็บสะสมไว้นะคะแล้วก็โอนให้เราทีเดียวนะตอนสิ้นเดือนนะคะ ซึ่งมันก็จะมีอีกกรณีหนึ่งนะคะขายไม่ได้ด้วยนะคะซื้อโฆษณาด้วยโดนหัก จี พี ต่างๆด้วยนะคะเขาเรียกว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยเกินจากรายรับนะคะเราก็จะต้องเตรียมเงินไว้นะเอาไว้จ่ายให้ Wongnai Lineman นะคะภายในวันที่หนึ่งของวันถัดไปนะก็ขออย่าให้เกิดกรณีนี้เกิดขึ้นเลยนะคะขอให้ทุกคนขายดีๆนะก็ถ้าใครเปิดร้านผ่าน Lineman นะคะรบกวนนะคะช่วยกดโค้ดแนะนำให้น้องคังคุมินด้วยนะคะโอเคไหมคะ แล้วน้องก็จะได้กินขนมอร่อยๆอะเนาะก็ก็ก็ต่อมานะคะแอปต่อมาก็คือ Grab Food นะคะหรือตัวแอปเขาจะเป็น Grab Merchant นะคะก็คล้ายๆกันกับ Lineman เลยนะก็คือร้านค้าเนี่ยจะได้รับยอดโอนก็คือยอดขายสุทธินะคะโอนเข้ามาในบัญชีที่เราแบบว่าลงทะเบียนสมัครไว้ตอนเปิดแอปตอนแรกนะคะเหมือนกันเลยถ้าเราส่งอาหารไปปุ๊บตอนห้าทุ่มห้าสิบเก้าของวันนี้นะคะก็จะได้เงินภายในวันพรุ่งนี้เหมือนกันนะคะประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่เกินนะคะแต่โดยปกติเนี่ย Grab เขาจะเขียนไว้ในตัวแอปเลยนะคะว่าถ้าเกินหกโมงเนี่ย สิบแปดนาฬิกานะคะน่าจะมีปัญหาละอาจจะต้องติดต่อศูนย์ขอความช่วยเหลือของเขาแล้วนะคะดูหน้าตาและแววตาแห่งความเครียดแค้นที่น้องมอบให้ แอปต่อมาก็คือ Shopee Food นะคะคล้ายๆกับ Lineman นะคะคล้ายๆกับ Grab คล้ายๆกับ Lineman เลยก็คือจะโอนเงินให้เราภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของวันถัดไปแต่ข้อดีของทั้ง Grab นะคะแล้วก็ทั้ง Shopee Food เนี่ยไม่มีขั้นต่ำค่ะขายได้หนึ่งร้อยบาทก็โอนห้าสิบบาทก็โอนนะคะวงเล็บหลังจากหักค่าใช้จ่ายนะคะแต่ว่าในความรู้สึกเราที่เราใช้งานนะคะโอนเร็วกว่า Grab นะก็คือโอนเร็วเป็นอันดับที่สองรองจาก Robinhood นะคะแต่ก็คือจะเป็นวันถัดไปเหมือนกันนะแล้วก็โอนเงินไม่ค่อยช้านะคะเจอปัญหาบ้างนานๆครั้งนะคะคือแทบจะไม่เจอเลย ก็วันนี้นะคะเป็นวันที่เราคิดจะทำคอนเทนต์นี้พอดีนะ ดันปรากฏว่าเราได้รับอีเมลจาก Foodpanda นะคะว่าประกาศเปลี่ยนเงื่อนไขการรับเงินจาก Foodpanda นะคะจ่ายเงินเป็นรายได้ขั้นต่ำคือคุณต้องขายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายเนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับสองร้อยบาทนะคะเขาถึงจะโอนเข้าบัญชีคุณนะในวันถัดไปนะคะซึ่งไม่เป็นวันถัดไปเสมอไปนะคะอันนี้ตอนที่เปิดร้านนะต้องคุยกับเซลล์นะคะว่าคุณจะให้เขาจ่ายเป็นรอบยังไงนะคะของเราเนี่ยเป็นขายวันนี้ได้เงินวันพรุ่งนี้นะคะแต่ว่ามันจะมีรอบที่โหหลากหลายเยอะมากเลยนะคะมีทั้งแบบรายสัปดาห์รายสองสัปดาห์รายเดือนนะคะซึ่งแบบ รอบการโอนของที่มันไม่ใช่วันถัดไปมันแปลกๆนิดนึงนะไม่เหมือนแอปอื่นเลยนะคะคือสมมติว่าเป็นรอบรายเดือนเนี่ยเราขายได้ทั้งเดือนนะหนึ่งถึงสามสิบเอ็ดนะคะแต่เงินอ่ะจะไปเข้าวันที่สามของวันถัดไปแบบนี้ค่ะสมเหมือนกันสมมติว่าเป็นรายสองอาทิตย์ไอ้สองอาทิตย์ครึ่งเดือนหลังอ่ะตัดชึบวันที่สามสิบเอ็ดนะคะเงินจะไปเข้าวันที่สามอย่างเงี้ยค่ะก็คือถ้าเพื่อนๆจะทำแบบนี้เนาะกรณีที่เซ็นสัญญาแบบนี้เนาะต้องมีเงินทุนสำรองนะคะไม่ใช่ว่าแบบรอรอเงินจาก Foodpanda เพื่อจะไปซื้อของอย่างนี้ตายนะคะไม่ได้นะต้องต้องบริหารจัดการดีๆนะคะการประกาศของ Foodpanda นะคะก็ประกาศวันนี้นะคะวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ว่าจะไปเริ่มใช้จริงในวันที่ ยี่สิบห้า ของเดือนนี้นะคะคือร้านเรานะ Foodpanda แทบจะไม่ไม่มีออเดอร์เลยนะคะ <laughs> ว่าเงียบมากน้องหมีเงียบมากแล้วก็คือตัวเองเราเองก็ขี้เกียจเปิดเครื่องด้วยนะคะขี้เกียจชาร์จแบตขี้เกียจเปิดเครื่องด้วยก็เลยเงียบไปนานสองร้อยนี่คือแบบสองเดือนจะถึงไหมเนี่ย <laughs> กลุ้มใจอยู่นะคะเพื่อนๆที่เปิดร้านอยู่แล้วก็เป็นยังไงบ้างนะคะแอปไหนแบบมากน้อยเป็นพิเศษหรือเปล่านะมันก็ขึ้นอยู่กับโซนที่เพื่อนๆอยู่เนาะคือบางที่อ่ะบางจังหวัดก็ยัง Foodpanda ก็ยังครองตลาดอยู่นะคะ Foodpanda วิ่งทั่วเยอะจริงอ่ะแต่บางที่ก็คืออย่างแถวบ้านเราเนี่ย Robinhood Lineman Grab นะคะจะเป็นอันดับต้นๆ Shopee Food ก็มีบ้างช่วงนี้ Shopee Food ตีตื้นขึ้นมานะคะเพราะว่าโค้ดเยอะมากนะเราเองก็ใช้แต่ Shopee Food นะคะช่วงนี้ก็ลูกค้าก็คงจะเปลี่ยนแบบ dynamic ไปเรื่อยๆเนาะแอปไหนเปรียบเทียบกันแล้วถูกที่สุดเขาก็ไปที่แอปนั้นเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองว่าการที่เราแบบเออเราเปิดขายบนแพลตฟอร์ม Delivery ต่างๆนะคะเราก็เป็นเหมือนกันเป็นร้านค้าร้านหนึ่งอะเป็นผู้ขายอย่างหนึ่งอะเพราะฉะนั้นคือผู้ซื้ออะเขาจะมาในช่องทางไหนในประตูบานไหนเราก็ไม่รู้เขาก็จะมาในประตูที่เขารู้สึกว่าเขาโอเคที่สุดเขาสะดวกที่สุดเนาะเพราะฉะนั้นเราก็มีหน้าที่ในการเปิดประตูให้เขาทุกๆบานนะคะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทราบเรื่องของการบริหารจัดการเงินเงินที่จะเข้ามาเมื่อไหร่เราต้องมีการประวิงเวลารอแค่ไหนอย่างเงี้ยก็อาจจะช่วยได้นะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ
ก็สำหรับวันนี้เรากับน้องหมูมินก็ไปก่อนแล้วนะ น้องหมูมินก็จะกลับอินเดียก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายเจอกันใหม่นะคะ